สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่เก้าตุลาคมสองห้าหกหกครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผม เปิดตัวงวดนี้งวดแรกครับผมเนาะเป็นของ เลขมีที่มา จาก ขอนแก่นครับผมเนาะเลขมีที่มา จากขอนแก่นครับ เพราะว่าเพิ่นส่งแนวทางให้ผมเบิง งวดที่แล้วครับผมเนาะบนอย่างเดียวครับผมเลขเพิ่นบนอย่างเดียวครับสามตัวมาหนึ่งตัวครับบนอย่างเดียว หรือว่ามาทั้งสองตัวก็เคยมาครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับขอแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องก่อนครับผมเนาะแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องก่อน เลขวิ่งนครปฐม จะลงให้หลังจากลงคลิปนี้แล้วครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นโทรมาเมื่อคืนครับผมเพิ่นว่าได้แล้วพหัสลงเลยครับเพิ่นบอกผมมาครับผมเนาะ เลขวิ่งนครปฐมครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับที่ให้แนวทางมาครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมหลังจากคลิปนี้จะลงเลขวิ่งนครปฐมต่อครับผมเนาะ เพราะว่า เลขเพิ่นกับแม่นมากครับผม เอฟ ซี ทางช่องก็ถามมาเยอะครับผมนี่ครับ งวดที่แล้วให้วิ่งศูนย์ครับเข้าที่ศูนย์สองครับ ตามนี้ครับผมเนาะแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องครับผม รอก่อนนะครับคลิปต่อไปครับเลขวิ่งนครปฐมครับคลิปต่อไปครับ นี่ครับผม เพราะว่าเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้น้องคำแพงครับผมเนาะค่าเพมเพิร์ดน้องคำแพงครับผมผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมงวดนี้เพิ่นให้มา สองพันห้าร้อย บาทครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อขอให้ร่ำรวยๆเด้อ นี่ครับผม เพราะว่าเพิ่นวิ่งของแท้ครับผมเนาะเพิ่นวิ่ง บนล่างครับตัวละหนึ่งแสนครับนี่ครับวิ่งของแท้ครับผม รอคลิปต่อไปครับ วันนี้วันนี้ จะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเป็นของ เลขวิ่ง ขอนแก่นครับเลขวิ่งบนอย่างเดียวจากขอนแก่น นี่ครับผม เลขมีที่มาจากขอนแก่นครับผมเนาะ เพราะว่า เลขเพิ่นครับ สามตัวมาหนึ่งตัวบนครับนี่ครับก็ถือว่าเขาดีมากครับผม ผมก็เลยนำมาเสนอนำมาเสนอ เอฟ ซี ทางช่องครับผมชอบก็ตามบ่มักกะผ่านได้ครับผมเนาะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเลขเพิ่นครับผม บนอย่างเดียวครับนี่ครับ ถ้าไม่มีสามตัวนี้ครับ ถ้าไม่มีสามตัวนี้ไม่ถูกหวยบนครับผมเพิ่นกำลังตีครับผมเนาะ นี่ครับเพิ่นว่าครับผมปีหกหกครับผมถามเพิ่นแล้วปีหกหกไม่เคยพลาดเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะสามตัวมาหนึ่งตัวครับบนอย่างเดียวครับ ลองเบิ่งกันผมเนาะ เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ สำหรับคนที่รอเลขวิ่งนครปฐมครับคลิปต่อไปครับผมเนาะคลิปต่อไปครับผม เพราะว่าเพิ่นก็ได้ส่งแนวทางมาให้แล้วครับ เลขวิ่ง จากขอนแก่นครับผมเนาะ เลขมีที่มาครับผม เลขมีที่มาจากขอนแก่นครับ เปิดตัวงวดนี้งวดแรกครับผมเนาะ จากขอนแก่นครับ บนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียว บนอย่างเดียวครับ เปิดตัวงวดนี้งวดแรกครับบนอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับล่างครับผมเนาะ เพิ่นว่าครับผมถ้าไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยบนครับ ปีหกหกไม่เคยพลาดไม่แน่จริงไม่นำเสนอครับผม ศูนย์ สอง หกครับ เจ็ดแปดสองครับ เข้าที่ สองครับ นี่ครับ เอาแค่สามสี่งวดจนหลังพ่อครับผมเนาะ เพราะว่ามันจะยาวเกินครับ งวดต่อมาครับ หนึ่ง สี่ เจ็ดครับ เลขออกครับผม สี่เจ็ด แปดครับ เข้าที่ เจ็ดครับ แล้วก็สี่ครับผมเนาะ นี่ครับ มาทั้งสองตัวครับ งวดต่อมาครับผมงวดต่อมาเลย บนอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับล่างครับ หนึ่ง ห้า เก้า เลขออกแปด หนึ่ง สองครับ เข้าที่หนึ่งครับ นี่ครับ หรือว่าใครครับผมเนาะหรือว่าใครมีแนวทาง อยากฝากแนวทางทางช่องผม จะลงท่องช่างผมครับผมเนาะอยากจะลงแนวทางทางช่องผมก็ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องครับผมทักไลน์มาที่ ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม แปด ครับ ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม แปด ครับผมเนาะส่งแนวทางมาดูก่อนสักงวดสองงวดสามงวดแล้วแต่ผมจะตัดสินใจครับผมเนาะ ตามนี้ครับ งวดต่อมาครับงวดที่แล้วให้มาศูนย์ สอง สามครับนี่ครับ เลขออกครับ สอง ศูนย์ สองครับ มาทั้งสองสามตัวแล้วครับเนาะ มาทั้งศูนย์มาทั้งสองครับ นี่ครับ มาหมดเลยครับ นี่ครับมาทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับผม บนอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับล่างครับบนอย่างเดียวครับ นี่ครับเพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะ งวดนี้งวดนี้ งวดนี้ครับนี่ครับผม ศูนย์ สอง เจ็ดครับไม่มีสามตัวนี้ ไม่ถูกหวยบนครับนี่ครับเพราะว่าสูตรนี้ บนอย่างเดียวครับงวดนี้ครับงวดนี้ ศูนย์ สอง เจ็ดครับงวดนี้ครับ นี่ครับ ศูนย์ สอง เจ็ดครับงวดนี้ครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ เลขมีที่มาจากขอนแก่นครับบนอย่างเดียวครับผมปีหกหกผมเพิ่นว่าครับยังไม่เคยพลาดครับผมเนาะปีหกหกไม่เคยพลาดครับแคปหน้าจอครับผม ผมว่าก็ดีอย่างนึงครับผมเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นบนเป็นบนครับผมเนาะนี่ครับ ดีอีกอย่างหนึ่งครับผม บนเป็นบนครับ สามตัวนี้ครับผมเนาะบนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียว คลิปต่อไปครับผมเนาะเป็นของเลขวิ่งนครปฐมครับนี่ครับ คลิปต่อไปครับ รอก่อนนะครับ ถ้าเจ็ดกับสองมา จะตรงกับของใครบ้างนี่ครับผมตรงกับของแม่สารคาม นี่ครับ แม่สารคามให้ บนล่างแต่ว่าเลขเพิ่นน่ะส่วนมากจากเขาบนครับผมเนาะแม่เน้นให้ครับผมนี่ครับเน้นให้ที่บนครับผมเจ็ดสามนี่ครับ เด่นเจ็ดครับ ซึ่งตรงกันครับผมเนาะ แม่สารคามถ้ามีเจ็ดก็มีนี่มีได้เจ็ดสองก็มีนี่ อันนี้ก็มีสามารถมาด้วยกันได้นะครับนี่สามตัวนี้นะ งวดที่แล้วนี่มาสองมาศูนย์มาสอง นะครับศูนย์สอง หรือว่าปทุมธานีครับปทุมธานี บนอย่างเดียวก็เจ็ดกับสองครับเจ็ดกับสองตรงกันก็เจ็ดกับสองครับผมนี่ครับ บนอย่างเดียวครับ นี่ครับผมเนาะ หรือว่าไผมักเลขจับคูนี่ครับผม ของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับเจ็ดห้าเจ็ดเก้าสองห้าสองเก้าครับ นี่ครับ หรือว่าใครชอบของแม่สารคามครับผมเนาะนี่ครับ มีหกสอง เจ็ดสองเจ็ดสามพ่อมีนี่ครับผม ติดสองครับผมเนี่ยติดสองอันนี้ไม่ติดนะ นี่ไม่ติดศูนย์สองเจ็ด หกสองติดสองเจ็ดสองติดเจ็ดกับสองเจ็ดสามติดเจ็ดครับนี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม กระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้นำไปพิจารณาเบิ่งครับผมถ้าชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านได้ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผม